หลายๆโรงนะครับอนุญาตเป็นดุลพินิจของโรงเรียนนะครับ ที่จะอนุญาตให้ไว้ยาวได้ หลาย
ปั่นแล้ว ได้สุขภาพแข็งแรง นะครับสุขภาพแข็งแรง โรงเรียนเรามีชุมนุมนะครับมีชุมนุมจักรยานเพื่อสุขภาพ ตอนนี้ยังรับสมัครอยู่เพราะฉะนั้นจักรยานเหล่านี้จะเป็นจักรยานส่วนกลางให้พวกเธอได้ยืมนะครับได้ยืมออกกำลังกายนะครับครูเองก็เห็นความสำคัญของตรงนี้ครูก็บริจาคไปคันหนึ่งนะครับบริจาคให้พวกเราคันหนึ่ง ก็ถือว่า เป็นประโยชน์เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็เลยบริจาคนะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณ ชุมนุมจักรยานเพื่อสุขภาพของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะครับมีคุณครูที่ปรึกษา ขอบคุณนักเรียนชุมนุมแล้วก็นักเรียนทุกคนด้วยคุณครูทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็ขอให้ใช้จักรยานนี้ให้เกิดประโยชน์ แก่สุขภาพและก็เศรษฐกิจพอเพียงต่อไปนะครับนักเรียนครับ ถึง